สอนเขียนสคริปต์ EP สาม วันนี้เราจะมา เอ่อ สอนเรื่องการรับค่าส่งค่าเนอะ การรับส่งค่าพารามิเตอร์นะ อันนี้มันสามารถทำได้ทั้งแบบ เป็นฟังก์ชัน แล้วก็เป็นเอ่อ trigger server เลยนะ มันสามารถใช้พารามิเตอร์ในการส่งค่าไปค่ามาได้อ่ะอย่างแรกมาเป็นฟังก์ชันก่อน ปึ๊บเราสร้างฟังก์ชันขึ้นมา ฟังก์ชันชื่ออะไรดี test test print ก็ได้ อ่ะ print แล้วก็ใส่วงเล็บแบบนี้ อ่ะ แล้วก็เว้นบรรทัด เขียน end อ่ะ อันนี้นะ อันนี้เป็นการสร้างฟังก์ชัน แล้วเราจะให้มัน print ค่าแล้วกัน print อ่ะ แต่ print เนี่ยยังไม่ต้องใส่อะไร อ่า เรามาตรงนี้ เราจะเรียกใช้แล้ว อันนี้คือกด e นะ การกด e ไปดูที่ EP หนึ่งได้ อ่า เราใส่ ฟังก์ชันเข้าไป อ่า อ้าว นี่แบบนี้ อันนี้ถ้ากด e ปุ๊บ มันจะทำงานตรงนี้เลยนะ แต่เนี้ยคือมันยังปริ้นอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ อะไรเข้าไป อ่ะ ทีนี้เนี่ย การใส่พารามิเตอร์เนี่ย เห็นในวงเล็บไหม ในเนี้ย เราต้องเอาพารามิเตอร์มาใส่ อาจจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าผมกำหนด อ่า กำหนดข้างบนแล้วกัน ถ้าสมมุติเรากำหนดตัวแปรภายในเนี้ย อ่ะ สมมติ x แล้วกัน เท่ากับสิบ ถ้าสมมุติเรากำหนดตัวแปรในเนี้ย เราจะเอาค่าเนี้ย มาใช้ในนี้ยังไง เราไม่สามารถดึงมาได้นะ เพราะว่า มันมันกำหนดในนี้ ถ้ากำหนดข้างนอกอะตรงเนี้ยสามารถดึงมาใช้ได้ แต่ว่าถ้าเรากำหนดภายในเนี้ย ภายในชุดโค้ดพวกเนี้ย เราจะต้องส่งค่ามันมาก่อน ก่อนที่จะดึงมันมาใช้ อ่ะ อย่างแรก เราเอา x x มันเท่ากับสิบใช่ไหม เราอยากได้ให้มันปริ้นสิบออกมาเนี่ย เราก็เอา x มาใส่ในนี้ แล้วเราก็มาสร้าง ตัวรับตรงนี้ด้วย เห็นไหม ตรงนี้จะใส่อะไรก็ได้นะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าค่าตรงเนี้ย ที่จะรับค่ามาเนี่ยต้องมีค่าเหมือนกัน ค่าตรงนี้ กับตรงนี้ต้องเหมือนกัน แต่ว่าค่าตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนก็ได้ เราจะเอาเป็นเขียนว่า อะไรดีอะ เขียน number เขียน number test อย่างนี้ก็ได้ อ่า แต่ว่ามันจะเป็น ค่าสิบออกมา อันนี้เราเขียนให้เรารู้เฉยว่าเรา มันคืออะไร อ่า x เท่ากับสิบ เรารับ x เข้ามา อ่า x อยู่นี่นะ รับ x เข้ามา x มาตรงนี้แล้ว แล้วเราก็เอาคำนี้มาใส่ใน print อ่ะ ทีนี้เรามาดูในเซิร์ฟเลย รีสคริปต์ก่อนทีนึง รีสคริปต์แล้ว ไปดูในเซิร์ฟ อันนี้นะผมรีสคริปต์แล้วนะ กด E นี่เห็นไหมพิมพ์สิบออกมาแล้ว อ่า นี่พิมพ์สิบ อ่ะ เราจะเป็นตรงนี้เป็น อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขก็ได้นะฮะ จะส่งเป็นเอ่อตัวอักษรก็ได้ เป็น string ก็ได้ จะเขียนเป็นอะไรดี hello อ่า เขียนเป็น hello อย่างนี้นะ รีสคริปต์ อ่า เราไปกดดู อ่า นี่เป็น hello มาแล้ว เห็นไหม หรือเราจะใส่เป็นค่า boolean ก็ได้ boolean ก็คือเอ่อค่าถูกผิดนะ true false เราจะเขียน x เท่ากับ true อย่างนี้ก็ได้ หรือ x เท่ากับ false ก็ได้หมด อ่า รีสคริปต์ไปดู อ่า นี่ เห็นไหม เท่ากับ true อันนี้เราไม่ได้ใส่ให้มันเป็น string นะ อันนี้คือ boolean ถ้าใส่เนี่ย single quote หรือ double quote เข้าไปก็เป็น string อ่า นี้เป็น boolean อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งแบบฟังก์ชันแล้วก็เป็นแบบ trigger นะ เดี๋ยวผมทำแบบ trigger ให้ดู อันนี้ฟังก์ชันจบแล้วนะ อันนี้ฟังก์ชัน ฟังก์ชันปิดไป อ่ะ เราต้องมาสร้างนี่ก่อน trigger ก่อน สร้างอีเวนต์มันก่อน net event อันนี้ใครไม่รู้ก็ไปดูคลิปสองนะครับ อ่ะ อ่ะ เราจะสร้างชื่ออะไรดี เขียนชื่อสคริปต์นี้ก่อน อ่ะ เราใส่ชื่อสคริปต์ไปก่อน เขียนว่า test print ก็ได้ ก็ไปใส่ข้างบน อ่ะ นี่ ตรงนี้เราไป trigger เลย trigger event เนาะ เพราะมัน client กับ client อ่ะ เราเอาชื่อเอาชื่อไปใส่ก่อน อ่ะ อ่ะ ทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ค่า print ด้วย เหมือนเดิมให้เหมือนกับฟังก์ชันเลยฮะ อ่ะ นี่ เอานี้นะ เราจะเราเอา x มาอีก x เราใส่เป็นอะไรดีอ่ะ อ่ะ hello เหมือนเดิมแล้วกัน hello นะ แต่ว่าของ trigger เนี่ย เราต้องมาตรงนี้ฮะ นี่ หลัง single quote นี้ แต่ในวงเล็บนะ ใส่คอมมา แล้วก็ตามด้วย x นี่ แบบนี้ แต่ถ้าเรากดเลยเนี่ย ตอนนี้คือมันยังไม่ติดนะ เราต้องมาใส่ตรงนี้ให้มันด้วย ว่าเราจะเอาอะไรมา อ่า เราจะใส่เป็น number ใช่ไหมอ่าเขียน num เฉยๆ num อ่า แล้วก็เอาค่า num มาใส่ ในนี้ อ่า รีสคริปต์ไปลองดูในเซิร์ฟ นี่เห็นไหม hello hello มาแล้ว เมื่อกี้น่าจะตั้งตัวแปรผิด เราตรงนี้พยายามตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกันนะฮะ อ่าเขียนเป็น text อ่าถ้าอย่างนี้เป็น text กันนะสอดคล้อง แต่ว่ามันไม่มีผลนะ แต่พยายามตั้งให้มันสอดคล้องกันครับ อ่าต่อไปเป็นการ trigger ไปเซิร์ฟเวอร์บ้าง อ่าเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มาสร้างเหมือนเดิม เหมือนคลิปสอง register ก่อน server event แล้วก็ add event handler อ่าใส่ชื่อสคริปต์เดี๋ยวผมขอก๊อปนี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนชื่อเพราะมันซ้ำกันไม่ได้ อ่านี่ เราจะเขียนเป็น เป็น send server ก็ได้ อ่าส่ง ส่ง server อย่างนี้ ใส่คอมมาใส่ฟังก์ชัน อ่า นี่นะ แล้วก็ trigger ใช่ไหม เราก๊อปชื่อมา ก๊อปชื่อมามาใส่ตรงนี้ อ่า เปลี่ยนตรงนี้เป็น server event อ่า แบบนี้ และค่านี้เราส่งเหมือนเดิมใช่ไหม ส่ง x ไป x เท่ากับ hello อ่า hello server ด้วย จะได้รู้ อ่า hello server อ่ะ แล้วก็มาใส่ตัวแปรตรงนี้ เหมือนเดิมฮะ text ตัวแปร text print ได้เหมือนกัน print อ่า print print text อ่า print ค่าตรงนี้นะ มา อ่า ทีนี้เราต้องมาดูในตัวรันแล้ว อ่า ปึ๊บ ปุ๊บ เปิดหน้านี้นะ คอนโซลให้ดู อ่า เดี๋ยวลองไปกด E ก่อน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม กด E อ่า นี่ hello server มาแล้ว จากสคริปต์ test นะเห็นไหม ทีนี้เราจะมาลองแบบส่งค่าไปหลาย ๆ ทีแล้วกัน เราเอาค่านี้ส่งไปฝั่งนู้น และให้ฝั่งเนี้ยส่งกลับไปที่ client อีกทีหนึ่ง อ่า ถ้าแบบนี้นะ ส่งไปนู่น แล้วก็อันนี้ส่งไปนู่น โอเค อ่ะ เรามาดูตรงเซิร์ฟเวอร์ เราเอาปริ้นออกไป เราไม่เอาปริ้นละ แต่เราจะเอาค่านี้เนี่ยที่เราสร้างไว้เนี่ย เราก๊อปมา ก๊อปชื่อมา อ่า ถ้าเรา trigger ไป client เราก็ต้อง trigger client event นี่ ใส่อย่างนี้ อ่า คอมมา แล้วเราก็ตรงนี้อย่าลืมใส่ source หรือจะใส่ลบหนึ่งก็ได้ ถ้าอยากจะส่งให้ทางเซิร์ฟเวอร์ อ่า เราใส่ source เสร็จปุ๊บ ใส่คอมมาอีกทีนึง แล้วก็ใส่ตัวแปร text อ่า อย่างนี้นะ ปุ๊บ แล้วตรงนี้เขาจะรับค่ามาแล้ว รับค่า text มา อ่าเดี๋ยวลองไปดูเลยฮะ รีสคริปต์ดู อ่ากด อ่า นี่ ปริ้นของเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาใน client แล้ว อ่า ในนี้ไม่มีนะ อันนี้ของเก่า อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้